สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Japanese by อิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก อิ๋วก็เลยรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวออกจะอยากจะพูดเกี่ยวกับภาษารักหน่อยแล้วกัน อืม ไหนๆก็เป็นเดือนแห่งความรักแล้ว ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ รักเราจะใช้คำว่า I I I เนี่ย แปลว่ารัก เช่นคำว่า ไอชิเตรุโย เคยได้ยินกันไหมคะ ไอชิเตรุโย ก็แปลว่าผมรักคุณ หรือฉันรักคุณ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อย ไม่ค่อยพูดกันตรงๆนะคะ ส่วนใหญ่เราจะพูดกันแค่แบบว่า ซุกี้ไดโย อันนี้อิ๋วเคยสอนไปแล้ว น่าจะประมาณ อี พี สิบเจ็ด หรือเปล่า ก็คือในกรณีที่เราบอกรักอะไรเงี้ย เราจะไม่ค่อยบอกตรงๆ อาจจะด้วยอายหรืออะไรก็แล้วแต่ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพูดคำว่าซุกี้แทนคำบอกรัก แต่ในกรณีที่รักมากจริงๆ จะพูดว่าไอชิเตรุโย อันนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่พูดถึงเดือนแห่งความรักแล้วเนี่ย คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเทศกาลแห่งความรักของเขาคือจ๋ามาก รักกันจ๋ามาก ทีนี้ใช่ไหมคะ มันจะต้องมีการสารภาพรักเกิดขึ้น สารภาพรักนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ไอโอโคคุฮาคุซุรุ ไอโอโคคุฮาคุซุรุ โคคุฮาคุเนี่ยแปลว่าสารภาพ แล้วส่วนไอแปลว่ารักใช่ไหมคะ และอิ๋วเคยพูดไว้ การเมื่อเกิดการกระทำเนี่ยตัวเชื่อมเนี่ยจะเป็นตัวโว เพราะฉะนั้นการสารภาพรักก็เลยจะพูดว่าไอโอโคคุฮาคุซุรุ อันนี้คือการสารภาพรักนะคะ ทีนี้เมื่อสารภาพรักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าเรื่องเทศกาลที่ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ ก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยวันที่ สิบสี่ กุมภาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแบบเอาช็อกโกแลตไปให้กันหรือดอกไม้ให้กัน โดยเป็นการสารภาพรักว่าเราแอบชอบหรือว่าเราชอบเขาอยู่ ทีนี้มันจะมีความน่ารักตรงที่เดือนถัดมาคือวันที่ สิบสี่ มีนาเนี่ย เขาจะเรียกว่าวัน White Day ในกรณีคนที่เราให้ของเขาไปใช่ไหมคะ ว่าเป็นการบอกชอบเนี่ย ถ้าเขาชอบเรากลับอะวันที่ สิบสาม มีนาเขาจะให้ของคืนกลับมา แต่ทีเนี้ยไอ้การคืนของกลับมาเนี่ย มันจะมีมารยาทปนอยู่ด้วย ก็คือถ้าในกรณีให้เราสังเกต ถ้าของที่คืนกลับมาเนี่ย มูลค่าเนี่ย มันเท่ากับของที่เราให้ไปเนี่ย แสดงว่าเขาให้คืนกลับมาตามมารยาท แต่ถ้าในกรณีที่ของที่ได้รับคืนกลับมาเนี่ย มูลค่ามากกว่า น่าจะประมาณสามเท่าตัว อันนี้แสดงว่าเขาตอบตกลงที่จะเป็นแฟนกับเราหรือคบกับเราแล้วนะ อันนี้คือที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ที่ไทยก็ ก็น่าจะแบบให้กันแล้วก็สารภาพกันตรงๆหรือเปล่า แต่ว่าจะไม่มีวันไวท์เดย์ใช่ไหมคะ ให้กับ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีวันไวท์เดย์ให้กับค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อความที่อิ๋วเห็นจากเน็ต จากพวกโพสต์ของเพื่อนหรือว่าตามเน็ต แล้วก็ที่ได้ไปเปิดเห็นเองอีก ก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่น่ารักดี ก็เลยเอามาแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีบางอันที่เขาแปลเอาไว้ อิ๋วว่ามันเป็นข้อความที่น่ารักดี ก็เลยลองมาพูดให้ได้ฟังกันค่ะ ประโยคแรกนะคะ 森を愛し、山を愛し、私のことも愛してくれるรักป่า รักเขา รักเราก็ได้นะ อันนี้ประโยคแรก อันนี้อิ๋วได้ อันนี้อิ๋วเห็นมาจากโพสต์ของเพื่อน อิ๋วเลยเออ ถ้าแต่งเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มัน มันจะเป็นลักษณะยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ลองเอามาแต่งดูนะคะ อันนี้เพิ่งเริ่มเนาะ อันนี้คือประโยคแรกนะ ประโยคแรกนะ ประโยคถัดไป อ่าバレンタインデーは一日しかないが、あなたを好きなのは毎日だ。วาเลนไทน์มีแค่วันเดียว แต่รักเธอคนเดียวมีทุกวัน นี่เป็นยังไงประโยคนี้ <laughs> พูดเองยังแบบขำเองเลย คือมันจะมีประโยคที่แบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนภาษาไทยอยู่ว่ามันเขาเรียกอะไรนะประโยคเสียวๆไหมที่เขาจะแบบใช้คำคล้องจองแล้วมาแต่งอะอันนี้อิ๋วไปดูมาไงแล้วอิ๋วเลยเอามาเอามาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ถ้าถามว่าไอ้ประโยคแบบเนี้ยคนญี่ปุ่นจะแบบถ้าเราไปพูดกับคนญี่ปุ่นแล้วเขาจะเข้าใจไหมคือภาษามันเข้าใจแต่ว่าวัฒนธรรมทางความคิดอะอาจจะไม่เหมือนเราไงคะทีนี้อาจจะไม่ค่อยอินไม่ค่อยเก็ตเหมือนคนไทยเท่าไหร่เนาะแต่ก็คิดซะว่ามาเรียนรู้คำรูปประโยคในแบบภาษาญี่ปุ่นแล้วกันอีกสักประโยคอีกสักประโยค隣にいるあなたが予約してるので心は愛してないよ。
หัวใจไม่ว่างเพราะมีเธอคนข้างๆจองแล้วไอ้ยะ <laughs> เป็นยังไง เป็นยังไง ทนนารีนิ ทนนารีนิอิรุอานาตากะ ทนนารีนิอิรุอานาตากะ เนี่ย ข้างๆเนี่ยมีเธอ มีเธอนะ โยยาคุชิเตรุโนเดะ เพราะว่าข้างๆเนี่ยมีเธอจองอยู่ โคโคโรว่าไอเตไนโย หัวใจฉันก็เลยไม่ว่าง น่ารักอะ <laughs> ก็สำหรับเทศกาลแห่งความรัก อิ๋วก็ขอฝากสัก สองสาม ประโยค แล้วก็มีคำเกี่ยวกับความรักที่ได้บอกไปเนาะ ก็คือคำว่าตัว I I ตัวคันจิ อยู่ขอขึ้นคันจิเลยแล้วกัน ก็คือตัวเนี้ยแปลว่าความรัก ถ้าเห็นตัวคันจิตัวเนี้ยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือเป็นการประโยครูปประโยคนั้นน่ะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่ แต่ในว่าในกรณีว่าจะเกี่ยวพันกับรักแบบไหนเนี่ย อันนี้ก็ต้องดูกับรูปบริบทของประโยคอีกทีนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะได้รับความสนุกกับคลิปของอิ๋วคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ